ไว้ในอ้อมอกใจพี่น้องของอีกผู้หนึงกันแล้วกันนะคะขอให้รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆฝากตอนเป็นผลงานลำผู้ไทยค่ะอยากหูจักบ้านอยู่อูนอนนสลาผ่องสีน้อยพาสุพรรณบูผาบ้านอยู่อูนอนอยู่ใสลูกผัวขั้วกลมีแล้วหรือไปลูกเต้าเด้าใดมีแล้วหรือยังฟังจากผลงานก่อนลำก่อนนี้ค่ะ อ่อนใส่ลำผู้ไทยเด้อแม่เด้อ โอ้ยนอ ลาเบาผู้ไทยเอ้ย ชายเอ้ยหันมาฟังเจ้าทางนี้หันมาฟังเจ้าทางนี้สาวพอสีสิจ๋าต่อพอสถาไปว่าจางแม่สถาไปว่าจางทางนี้เราอ่อนลำนะโอ้ย อายเอ้ย เฮ้ยอย่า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  ชายเอ๋ย ชายเอ๋ยขอกราบเรียนเจ้าพี่น้องผู้มานางจะฟังลำพากันจำสาตี ของเสียเสียคอเบาเป็นหมอลำบ่ทันเท่าผัวมาตายเจ้าป่าปล่อยป้าให้เลี้ยงลูกน้อยป้าให้เลี้ยงลูกน้อยกำพาพอ บ่มีไอเอ้ย อายเอ้ย ชายเอ๋ยเสื้อผ่องเสียบอกจ่อจ่อสั่งคุณพ่อนั้นพาสุขลูกนั้นมีสองคน หนึ่งหญิงกับชายน้อยบ้านน้องเบนคือบ้านคอยขึ้นตำบลดอกคันหายสิรินโหนแม่นบอกไว้อำเภอนั่นให้จื้อเอานั่นแล้ว อายเอ้ย อายเอ้ย อุ้ยฟอนเป็นตาหักตาหัก ขอบคุณคุณแม่นะคะ อายุมันขวัญยืนเด้อแม่เด้ออยู่เป็นร่มโพร่มไทรของโลกของเต่าตลอดนานเท่านานนะคะ ถ้าอยากจะรู้ไปถามดูให้แน่ใจบ้านน้องวินตำบลคานไห้ใครๆก็รู้จักดีถ้าแฟนสนใจแวะไปนกก็ยินดีบ้านของนกผ่องศรีหมอลำคนนี้ยังโสดพี่เอ้ยถ้าอยากเป็นเคยไปเลยรีบมาจับจองอยากจะได้แม่ไม้ลูกสองรีบหาเงินทองมาหมั่นมาแต่งค่าดองบ่แพงรับรองเนี่ยแต่งแน่ๆถ้าหากจริงใจไปเบ้ากับแม่ไม่ใจรักแท้จะได้ เฉยชม น้องสลาพองสีหน่อยพาสุขตอนนั้นเป็นแม่ไม้ผัวนางตายนี้จากป้าเป็นลูกหน่อยหน่อยพ่อได้เบาประกอบสองปัจจุบันก็ยังโสดอยู่โสดมาแล้วสิบเอ็ดปี ปีที่สองที่สิบสองนี่สิเขาหาผู้สีเดาเนี่ยก็ยังบ่มี สิพ่อไอ้เสือดำเนี่ย <laughs> คิดว่า อุ้ยหุ่นนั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 ่นโอเคแล้ววะโอเคแล้ว เออแสดงว่าเขาคุยกันหูเรื่องอยู่ ชายเอ๋ยบอกข่าวสารให้หูว่าน้องอยู่ดอกทางใดเสียขออวยพรชัยผู้ที่ไปเจ้าหาน้องมาฉลองงานหายเกียรติใจประเสริฐยิ่งสิ่งใดดีมากล้นให้ไหลจนเข้าสู่มือให้ไหลจนเข้าสู่ มือพี่น้องเอ๋ยเจ้าภาพเอ๋ย เฮ้ยอย่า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  เจ้าภาพเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยเจ้าได้ทำดอกการค้าหากำไรได้ง่ายๆบายแต่เงินอยู่สู่มือบายแต่เงินอยู่สู่มือโอ้ยหำนั่นกะดังกันนั่นแล้ว อายเอ๋ย เฮ้ยอย่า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  เจ้าพระเอ๋ยเจ้าเป็นคนในชาตินี้ให้มีแต่ความสุขอย่าสิมีความทุกข์ให้อยู่ดีสุขีมันสาพาเสียงในนั้นเงินคำอย่าเกินขาดมีเมียหลวงหอดร้อยมีเมียน้อยเป็นหมื่นคนเดือพอ เอ๋ย อายเอ๋ย เฮ้ยอย่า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  ถ้าอยากจะรู้ไปถามดูให้แน่ใจบ้านน้องบินตำบลคานไห้ใครๆก็รู้จักดีถ้าแฟนสนใจแวะไปนกก็ยินดีบ้านของนกผ่องศรีหมอลำคนนี้ยังโสดพี่เอ ยถ้าอยากเป็นเคยไปเลยรีบมาจับจองอยากจะได้แม่ไม้ลูกสองรีบหาเงินทองมาหมั่นมาแต่งค่าดองบ่แพงรับรองได้แต่งแน่ๆถ้าหากจริงใจไปเบ้ากับแม่ไม่ใจรักแท้จะได้ เชยชม ฝากซื้อฝากเสียงกันน้องสลาผ่องสีหน่อยพระสุพรรณบัวผาเป็นลูกศิษย์หลาของคุณแม่ทองแปนเมื่อนี้มาฝากซื้อฝากเสียงไปเนื้อออมบวกออมใจพี่น้องเฮาค่ะทุกทุกท่านนะคะขอให้รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆฝากไปอีกหนึ่งทีมงานกันแล้วกันนะคะขอบคุณเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐานเครื่องเสียงดีเครื่องเสียงสั่งได้จาก สันซาวด์มหาสารคามนะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะทีมงานอาจารย์นักดนตรีของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นมหาบัณฑิต รวมสนุกสนานหัวเซนหัวเซลนะคะสุดยอด อ่ะอันนี้ก็ไอ้หมอแคน <laughs> คอยเราออนซ่อน ออนซ่อนหุ่นเรา
ไอ้หมอแค้นบ่เป็นเป็นแต่หมอแค้นเด้ ฉายาครับหมอแคน เอ็นเด้าสถานโลก อีกฉายาหนึ่ง คนนี้ก็เป็นหมอลำด้วยหมอลำวุฒิพงษ์ผู้พารถพี่น้องนะครับมีความสามารถหลายเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวขอสิเป่าแค้นเจ้าลำนะบัด <laughs>
เจ้าสิเฮ็ดเป็นคือเราบ่
แม่เจ้าภาพเล่าว่าบ่เสียดอกกันว่าเด้าเด้าให้เบิ่งแน่
อาสวดในเจ้าของเนี่ยค่ะ กราบขอบพระคุณได้หลายนะคะสุดยอด เป็นตาหักเป็นตาหักคุณแม่เจ้าภาพ ค่ะขอให้สวยๆและรวยๆแบบนี้ตลอดไปนะคะผ่องศรีมาหอดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าวันนี้คุณนิโรธวาสิมาใส่บาทนำคุณแม่เจ้าภาพว่าสัมาหอดมามาถามหาบาทงานนะเวทีเพิ่นบ่ได้ตั้งเนาะผ่องศรีสิไปยุมสิไปใส่เหรอสิฮะ
ซ้ำเราบ่อยู่ให้เว้าพื้นเราจังน้อย ยังแต่สองคนเฮาสิเว้ากันอยู่เทิงห่านเนาะ ให้เว้าพื้นหมอลำไฟซ้ายจังน้อย เพิ่นว่าเพิ่นใส่เสียขาวเพิ่นสิว่าเพิ่นบริสุทธิ์ผุดพองคือใดวุเพิ่นสิว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยนักศึกษาคือใดวุ เอาลงมาลงมา นักดวนเป้าได้อีกอยู่บ่ คุณพี่วราพรเพิ่นบ่ให้ว่าคุณแม่ว่าซั่นให้ว่าคุณพี่พะนะ พี่เจ้าภาพโอ้ยเนาะ ที่ว่าขี้กากินปากลูกเต่าซะละ <laughs> ผ้าออกไปทั่ว เสียงโปรมือสวดๆให้นะพี่น้อง เจ้าภาพแจกทิป สี่หากับข่อยเนี่ย เบิดแล้วว่าท่านหมู
แม่ครับบ่มีรางวัลข้างเคียงบ่ครับ
รางวัลขังเคียงเคลื่อนนั่นติดคดีพ่วงนี่บ่
ขอบคุณขอบคุณได้หลายนะคะขอเสียงตบมือดังๆให้กับท่านเจ้าภาพของเราด้วยนะคะท่านรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะความเจ็บยาสุใดความไข่ยาสุมีพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกๆหน่วยงานนะคะเมื่อนี้สลาพองสีหน่อยพาสุขค่ะมารายงานตัวกับพี่กระน้องของเฮามวนหรือบ่มวนให้ถือว่าเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านหวมในกระถางเด้อแม่เด้อมาขอกินข้าวหอมผ้ากินปลาหอมถ้วยกินกล้วยหอมหวีกินปิวหอมกาบอาบน้ำหอมมองน้ำพีน้ำนองของเฮาฝากเป็นผลงานล่ำก่อนแบบเมืองอุบลของเฮาสู่พี่สู่น้องเฮาฟังจะน้อยซะก่อนเด้อ โอละนอ ละไม่ไม่แก้ไม่ไม่ไม่ แก้มไม่แก้มไม่ไม่เอ้ยแก้มอายไม่ไม่ เป็นจังไดน้อพ่อใหญ่ มวนบ่ฟังลำ มวนอยู่บ่พ่อ เป็นตาสีดีไปหน่าอยู่บ่ <laughs> เป็นจะได้น้อพ่อใหญ่มวนบ่ฟังลำใครก็ไม่เนีบหำอยู่บ่เจ้าว่านี่ละหมอลำซาผ่องสีน้อยผาสุขสนุกไปหาลำหารองหาแอวออกจากบ้านไก่แก้วเขตทินน้องเบนนามสกุลยังเป็นใส่น้ำพ่อแม่มือนี่หนูมาแวเจ้าภาพสาธามีอยู่บ่คุณตานามสกุลของพ่อผาสุขนี่ละนอสกุลพ่อของหนู อ้ายน้องเพิ่นเป็นคู่ทหารตำรวจห้องสีนี่ผัดปวดอยากเป็นหมอลำไปหาเอาเงินคำกินข้าวน้ำพ่อแม่พ่อได้พักได้แวถามข่าวถามข้าวขั้นมักสาวหมอลำขั้นอยากลำของยัง เชิญ บาน บ้านน้องเบนตำบลคันไฮเบอร์เดแม่จังหวัดอุบลราชธานีโอ้ยละน้อ นวลนวล เอ้ย ล่ำก็เอ้าไปใส่ละไปใส่เบือดบัน เพราะว่าสิผ้าล่ำก่อนประยุกต์เอาเอาเอาเดินก่อนใส่แค้นซื้อปีซื้อหนองเขาฟังสักก่อน หมอแคนวุฒิพงศ์ ได้ยินตาซาได้ยินตะลือ สุดยอดหมอแคนสุดยอดหมอลำ เป่าแคนกะเป็น ล่ำกะเป็น เฮ็ดเป็นเบิร์ดสุยาง ฉี่เป็นบ่
อะไรเนี่ยมันฐานั้น
แม่นบ่ เดี๋ยวนี้คุณนายคนนี้ละเจ้านี่ละเจ้านี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่เป็นหมอมานำมากินต้มไก่ขันหมอลำใหญ่ลำอยู่เวทีหมอลำใหญ่ลำอยู่เวทีนี่ละสาวบ่สีผาสุกลูกพอกำเนิดก็เกิดบ้านน้องเป็นไผบ่ท่านเคยเห็นเชิญตีมาเบิงมาเบิงเชิญตีมาเบิงไทยเปิงเซิง เปิงเซิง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 ไทยเปิงเซิงขาแข็งงามดีก็บ่อ้วนบ่พี่บ่พร้อมบ่จอยงามบ่คอยขั้นเบิ่งตัวเองบ่มีไผกะเสงทางลำทางแอวฟ้อนแนวแนวคือหมอผู้ชายแนวแนวคือหมอผู้ชายข่อยบ่ยานพ่อตายเชิญมาภาพสีส่วนว่าพี่ก็ก็เป็นหมอลำบ่ได้เอามานำมาเกละคนบอนคนบอนนาเกละคนบอนผู้ลำก่อนคือพี่หนูเจียมบ่มีไผกะเทียมเสียงดีลำมวนลำมัวละเสียงดีลำมวนดังวนวนทำเสือมังกรมีแต่คนนอนซ้อนตะวันโกโมส่วนว่าผู้ลำอยู่เวทีนี่ละสาวบางสีผาสุกลูกพอให้เจ้าต่อมาโลดหาสองให้เจ้าต่อมาโลดหาสองเลี้ยนจากคอใส่ทองหัวใจรุ่นนมบวกอยู่ลุมบ่ต้องตกใจ อยู่ลุมบ่ต้องตกใจก่อนกระทันสมัยสมแม่เพื่อแต่งคอยนี่แหงเลี้ยนพอมาหลายคอยนี่แหงเลี้ยนพอมาหลายบ่ได้ยานพอตายหมอลำซื่อ สื่อหมอลำสื่อเจ้าอย่าเบื่อมาใส่ของดี อย่าเบื่อมาใส่ของดีระวังไปเลขสี่ของเจ้าขาดครึ่งขั้นอยากเบิ้งก็ให้เบิ้งเฉยเฉยท่านอยากเบิ้งก็ให้เบิ้งเฉยเฉยหัวบ่แล้วพี่เอ้ยของดีมูลแม่มูลแม่ของดีมูลแม่บ่ได้แย่ดอกหมอผู้ชายนี่ละเฝ้าไปตายชาติหน้าเด้อพี่ เด้อพี่ชาติหน้าเด้อพี่แก้มปีลีแก้มเจ้าปีลีปีลีแก้มเจ้าปีลีสู่บ่พี่กสิทธิ์แม่ท้องแปนสู่บ่พี่กสิทธิ์แม่ท้องแปนว่าถ้าสู่สะแนนทางซอยแค่เก่งเต็งเล่งเต็งอะไรเตเล่งเต็ง เล่งเตงไปเล่งเตเล่งเตงพี่หมอลำพี่หมอแค้นขันว่าเจ้าเก่งว่าเจ้าเก่งให้เพศกกตาลขันกกตาลม่านข่อยสิว่าเจ้าเก่งเตงเล่งเตงอะเล่งเตเล่งเตงเล่งเตงไปเล่งเตเล่งเตงพี่หมอลำขันว่าเจ้าเก่งพี่หมอแค้นขันว่าเจ้าเก่งว่าเจ้าเก่งอ่างแหน่ท้องคำจะสิอ่างแต่หำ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 แต่อย่าจะเผาแข็งเนี่ยอยู่ซื่อๆ กังเว้นอย่าสีฝ่าติงแง่ง เล่งเต็งไปเล่งเตเล่งเต็งพี่หมอแค้นขันว่าเจ้าเก่งว่าเจ้าเก่งให้เพศของหมาขันเจ้าได้ลูกมาข่อยสิว่าเจ้าเก่งเต็งเล่งเต็งอะเล่งเตเล่งเต็งเล่งเต็งไปเล่งเตเล่งเต็งข่อยให้เก่งเล่งเต็งลงตามญาติแต่ทางหำของเจ้าบอกเก่งเต็งเล่งเต็งอะเล่งเตเล่งเต็งเล่งเต็งไปเล่งเตเล่งเต็งพี่หมอแค้นขันว่าเจ้าเก่งว่าเจ้าเก่งขันว่าเจ้าเก่งกระเต็มเขามาที่ข้าจะกาดม ขอยสิว่าเจ้าเก่งขอยสิว่าเจ้าเก่ง ดมยังจะคืดออกอยู่บ่ เลือกเอาโลดเด้อ <laughs> อีแม่เราคืดออกแล้วเราจะหัวขวนอยู่ <laughs> ดมยังก็คืดเอาสละเนาะแม่เนาะ เออธรรมดาละมาบ้านเขา ทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดบ่แม่ นี่เมืองเมืองสางเมืองลืออีกเมืองหนึ่งเด้เป็น
เมือง เมืองบังไฟ
เมืองหมอลำเมืองหมอลำ
เมืองหมอลำเมืองบังไฟ
อืมเมืองของใหญ่
เมืองของ
บังไฟใหญ่
บ่แม่นบังไฟเอเด้บังไฟจูดเด้เนี่ย จูดได้แท้น่ะเมืองสร้างไง สั้นข่อยสิมานติมามาทางพี่ ข่อยก็ลูกจีดลูกหาลูกหลานพระเสวตคือกันคือกันบ่
บ่บ่แม่นว่าจะสร้างใหญ่แล้วคนก็ใหญ่เลย
เบิ่งรถก็ใช้เสียแดงเห็นบ่ย่ำบุญของไฟเพิ่นเทียม
พูดแล้ว <laughs> เป็นตะบึงเป็นตะบึง
บ่มาเบิ่งย่ำเพิ่นแห่บังไฟ
เออข่อยสิมาอยู่คันเพิ่นเรา
อยู่หน้าขบวน
บอก เออให้เพิ่นเราเนี่ยสิมาอยู่อยากมาอยากมาได้ยินแต่เขาซาเขาลือทั้งยโสทั้งร้อยเอ็ดนี่เมืองของใหญ่ว่าซั่นโอ้ยข่อยก็อยากพอตัวเนาะทั้งเมืองอุบลบ่ได้มีได้ผู้ใหญ่ๆสิบ่มีเด้ข่อยว่าข่อยใหญ่กว่าหมู่เลย
ว่าจังไดที่เล่งเตงเล่งเจ๋เล่งเตงขั้นเจ้าเก่งมามัดหมอยติดกันต่างคนต่างดันหมอยไผละสิโลน เพิ่นหาว่าใช่เก่งอีไปต่อกับหมาได้ลูกมากกว่าหน้าคนสิว่าเจ้าเก่งเก่งหยังนอเก่งแบบใดวะเก่งปัญญาก็สิหาบอนแก้มักบักเวอร์อ่อนตอนเขียนเหลียวมันละบ่แม่นแนวเขี้ยวหลายเป็นเหตุนาสังเวชเป็นแล้วกะตายเพิ่นมักหลายแลนหอแลนหอนถึกสักก่อนเจ้าสิหูยิทธิตายหอดหีหามเขาปาซาพระน้ำหนาเอาอ้าปากอมต่างว่าน้ำทางแม่นเขาตอกแตกนอนเอเลียดหอดบ่เก่งไปใส่เห็นบ่โล่งสีไฟหลวงพ่อวัดป่า เก่งจังว่าคือบลูกแลนนี่เห็นแต่ไฟลงสีควรลุกหอมหอมเก่งเป็นยอมเป็นวางเป็นข้าวเว้าหลดสาวอาคุยขี้เขียวขั้นจริงแล้วคือนกคือกาหัวขึ้นฟ้าก่อนหน้าบินบนวนเวิน บินแล้วเซินขี่ใส่หัวคนย่อมจำนนขาบกินขาบหยาได้จังว่าหอดสิเอินอาจารย์เด็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งดูขันเก่ง
สวดสวด